โอเคครับก็ยังไงก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมด้วยครับวันนี้เรามาอยู่กับอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับเป็นกิจกรรม Fight Club นะครับในซีซั่นที่ 1 ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 50,000 บาทนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะก่อนที่เราจะไปชมบรรยากาศนะครับกับกิจกรรม Fight Club ในซีซั่นที่1นะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของกิจกรรมนี้กันก่อนครับกิจกรรม Fight Club นะครับแล้วก็กิจกรรมที่มี ใน เดือนนี้นะครับเดือนพฤศจิกายนครับ เรามาดูนะครับกิจกรรมแรกที่เริ่มไปแล้วครับตอนนี้ในช่วง2ทุ่มก็เป็นกิจกรรม Fight Club ครับหรือว่ากิจกรรม Club War ครับในซีซั่นที่ 1 ชิงเงินรางวัลกว่า 50,000 บาทครับซึ่งระยะเวลาของกิจกรรมนี้ก็จะอยู่ตั้งแต่ระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 27 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 1 ธันวาคม 2566 นะครับ ซึ่งคลับผู้ชนะนะครับจะได้รับรางวัลทั้งหมด 3 อันดับนะครับที่จะได้ของรางวัลไปจะมีแค่ 3 อันดับเท่านั้นครับได้แก่อันดับที่1จะได้เงินรางวัลรวมไปกว่า 25,000 บาทครับเสื้อยืด Fight Club สีแดงแบบ 30 วันจำนวน 40 ตัวครับ แล้วก็อันดับที่2ครับจะเป็นเงินรางวัลรวมกว่า 15,000 บาทครับเสื้อยืด Fight Club สีดำแบบ 15 วันจำนวน 40 ตัวครับ แล้วก็อันดับที่3ครับ จะเป็นเงินรางวัลรวมกว่า 10,000 บาทเสื้อยืด Fight Club สีขาวแบบ 15 วันจำนวน 40 ตัวครับ ซึ่งรายละเอียดของการเก็บคะแนนครับ กิจกรรม Fight Club หรือว่ากิจกรรม Club War ในซีซั่นที่ 1 จะจัดทั้งหมด 3 วันนะครับซึ่งก่อนหน้านี้จะมีแค่ 2 วันนะครับเป็นวันจันทร์กับวันศุกร์แต่ว่ามีการอัปเดตเพิ่มขึ้นมาครับเป็นวันเสาร์เพิ่มอีก 1 วันครับ ซึ่งการคำนวณคะแนนนะครับจะคิดเป็น 2 เวลานะครับได้แก่ครึ่งเวลาแรกครับตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกาตรงจนถึงเวลา 20:30 น.ครับในการยึดครองบ้านจะได้ไป 0.5 คะแนนครับ แล้วก็ในครึ่งเวลาหลังครับจะได้ไปอีก 1 คะแนนถ้าหากยึดครองบ้านได้ตั้งแต่เวลา 20:30 น.ไปจนถึง 21 นาฬิกาตรงในการยึดครองบ้านครับจะได้ไปทั้งหมด 1 คะแนนครับ นี่คือเงื่อนไขในการเก็บคะแนนแล้วก็ของรางวัลต่างๆครับสำหรับกิจกรรม Club War ซีซั่นที่ 1 ครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ อีกหนึ่งกิจกรรมที่มีความน่าสนใจพอสมควรเลยทีเดียวกิจกรรมนี้ชื่อว่ากิจกรรม Party PVP Championship ครับชิงเงินรางวัลอันดับที่1จะได้ เงินรางวัลรวมอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับสำหรับใครที่เป็นแชมป์กิจกรรม Party PVP Championship ในกิจกรรมนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูครับก่อนที่ เราจะไปเริ่มกิจกรรม Fight Club เรามาดูข้อมูลของกิจกรรมนี้กันก่อนครับซึ่งเริ่มมาแล้วครับเป็นแมตช์แรกที่ผ่านมานะครับก็จะจบไปเมื่อไม่นานนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูครับของข้อมูลการแข่งขันครับคุณสมบัติของผู้สมัครนะครับผู้สมัครที่จะสามารถสมัครกิจกรรม PVP ได้เนี่ย จะต้องมีตัวละครที่สร้างก่อนวันที่ 2 พฤศจิกายน 2566 ถึงจะเข้าเงื่อนไขในการ เข้ารับสมัครนะครับ ช้อย 2ครับ ตัวละครจะต้องเลเวล 250 ครับ ถึงจะสามารถสมัครกิจกรรมนี้ได้ครับแล้วก็ในช้อยที่ 3 ครับ ตัวละครของผู้เข้าสมัครเนี่ยจะต้องมีเวลาออนไลน์มาไม่ต่ำกว่า 10,000 นาทีครับ Choice ที่4ครับ1คนต่อ1สิทธิ์เท่านั้นครับแล้วก็ choice ที่5ครับมีโปรไฟล์ Facebook ที่เชื่อถือได้ครับ แล้วนอกจากจะมีโปรไฟล์ Facebook ที่เชื่อถือได้ครับ choice ต่อมาครับ โปรไฟล์ Facebook ที่เชื่อถือได้ที่สมัครมานั้นเนี่ยจะต้องสามารถติดต่อกลับไปได้ด้วยนะครับในการ รับของรางวัลครับแล้วก็ choice สุดท้ายครับหากพบสิ่งไม่ชอบมาพากลครับหรือว่า มีเหตุอะไรที่ผิดปกตินะครับทางทีมงานขอระงับสิทธิ์โดยไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้าครับเช่นใช้ ID เด็กมาสมัครนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ map ในการแข่งขันนะครับก็จะมีการแจ้งให้ทราบล่วงหน้าก่อนการแข่งขันนะครับ แล้วก็ map การแข่งขันเนี่ยจะไม่สามารถใช้สร้อยบัตรเด้ง ต่างๆ หรือว่าบัตรวาร์ปเพื่อน ไม่สามารถใช้บัตรวาร์ปต่างๆได้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาครับบัตรการแข่งขันเข้าชมครับ หรือว่าบัตรทัวร์นาเมนต์ปาร์ตี้ในการเข้าชมเนี่ย จะอยู่ราคาอยู่ที่2ล้านโกหรือว่า 2M ครับบัตรอายุอยู่ที่6ชั่วโมงครับสามารถได้ ใช้ได้ครั้งเดียวเท่านั้นครับซึ่ง NPC ในการลงขายบัตร ชนิดนี้นะครับบัตรเข้าชมนะครับจะแสดงตัวต่อเมื่อ ก่อนเริ่มกิจกรรมนะครับในตลาดปลอดภาษีที่2นั่นเองครับ ซึ่งกติกาในการเข้าร่วมการแข่งขันนะครับการแข่งขันทั้งหมดเนี่ยต่อแมตช์เนี่ยจะมีทั้งหมด3ครั้งครับต่อสู้ทั้งหมดชนะ2ใน3ครับ จะเป็นผู้ชนะที่จะเข้ารอบต่อไปครับ choice ที่2ครับจะชนะได้เมื่อ ฝ่ายตรงข้ามตายหมดทีมในวงเล็บนะครับไม่ฟื้นอีกนั่นหมายความว่า จะมี choice ที่3เพิ่มขึ้นมาคือพระสามารถชุบได้หรือว่าอาชีพ Shaman นั่นเองครับในวงเล็บหากยังไม่ตายครับ นี่คือเงื่อนไขที่สร้างความสูสีแล้วก็อาจจะมีการพลิกเกมได้เลยทีเดียวครับในการ ใช้อาชีพ Shaman นะซึ่ง อาชีพนี้มีผลพอสมควรนะครับซึ่งเป็นอาชีพ support นะครับ choice ต่อมาครับ1ปาร์ตี้ครับมีอาชีพซ้ำกันได้ไม่เกิน2ตัวครับนั่นหมายความว่าจะมีทั้งหมดอาชีพใน patch นี้ก็จะสามารถซ้ำได้แค่2ตัว มากที่สุดแค่2ตัวเท่านั้นครับต่ออาชีพเท่านั้นครับใน1ปาร์ตี้ครับ ต่อมาครับ ในการประลองนะครับจะสามารถปั๊มยาได้ครับในวงเล็บเหมือนใน map ประลองเลยนะครับใน map ลานประลองนั่นเองครับ ต่อมา choice สุดท้ายครับ map จะมีวงแข่งนั่นหมายความว่าเท่าที่อธิบายก็คือจะมีวงแข่ง ที่กำหนด พื้นที่ในการเข้าแข่งขันนะครับจะไม่สามารถออกจากพื้นที่ในการเข้าแข่งขันที่ทางทีมงานจัดไว้ได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูรายชื่อครับของแต่ละทีมนะที่เข้าร่วมการแข่งขันกันบ้างครับซึ่งแมตช์แรกก็เพิ่งจะจบไปนะครับเป็นการเจอกันระหว่างทีมคุณ OP และก็ทีมของคุณเพลงครับเดี๋ยวเรามาดูรายชื่อทั้งหมดครับ ทีมที่1ที่เข้ารับสมัครนะครับทีมของคุณเฉาก๊วยครับทีมที่2คุณมีครับแล้วก็ทีมที่3จะเป็นทีมคุณ OP แล้วก็ทีมที่4เป็นทีมของคุณโยมิโกะครับแล้วก็ทีมที่5จะเป็นทีมคุณเซอร์เซ่ครับแล้วก็ทีมต่อมาจะเป็นทีม ของคุณนายกล้วยไข่ครับแล้วก็ทีมต่อมาจะเป็นทีมของคุณแอนฟิลด์ครับแล้วก็ทีมต่อมาจะเป็นทีมของคุณเพลงแล้วก็ทีมสุดท้ายที่เข้าร่วมแข่งขันทีมที่9ครับจะเป็นทีมคุณ GG นั่นเองครับ ซึ่งตารางการแข่งขันนะครับ อัปเดตล่าสุดตอนนี้ครับซึ่งแมตช์แรกที่เจอกันไปนะครับเป็นการเจอกันระหว่างทีมคุณ OP แล้วก็ทีมคุณเพลงนะครับในแมตช์แรก ซึ่งทีมคุณเพลงนะครับจะไปเจอทีมของคุณนายกล้วยไข่นะครับในแมตช์ที่5ครับ แล้วก็ในแมตช์ที่2ครับ ที่จะเริ่มในอีกไม่ช้านี้นะครับเป็นทีมของคุณยูมิโกะครับแล้วก็ทีมของคุณเฉาก๊วยครับในแมตช์ที่2แล้วก็แมตช์ที่3จะเป็นการเจอกันระหว่างทีมของคุณ GG แล้วก็ทีมของคุณแอนฟิลด์ครับ แล้วก็ทีมที่4นะครับในแมตช์ที่4ครับ จะเป็นการเจอกันระหว่างทีมของคุณมีแล้วก็ทีมของคุณเซอร์เซ่นั่นเองครับ ซึ่งในแมตช์ที่4กับแมตช์ที่3เนี่ยจะไปเจอกันในแมตช์ที่6นะครับแล้วก็แมตช์ที่2กับแมตช์ที่5เนี่ย จะไปเจอในแมตช์ที่7นะครับสำหรับผู้ชนะของแต่ละแมตช์นะครับ นี่คือข้อมูลการแข่งขันเลยครับสำหรับกิจกรรม Party PvP Championship ครับ